สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยขาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ วันนี้พบกับเหรียญหลวงพัฒน์บุญญกาโมรุ่นชนะจนไตรมาส64ครับ โอ้โหรุ่นนี้นี่ ดังไม่ดังนี่ออกชนะจนไตรมาสรุ่น2นะชนะจน2เลยนะครับ อันนี้เป็นชนะจน1ชนะจนไตรมาส64นะครับมีชนะจนไตรมาส2ด้วยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูครับวันนี้ ต้องขออภัยทุกทีเพื่อนๆพี่ทุกท่านด้วยเพราะใบรายการก็หาค้นหาข้อมูลไม่เจอนะครับนี่ครับรุ่นนี้ครับด้านหน้าครับจะเขียนว่าชนะจนนะครับ อายุครบ100ปีนะครับ นี่ครับข้างหลังก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้ที่ดูอยู่นี่เป็นเนื้อเงินเนื้อเงินก็จะมีตอกงองูนะครับแล้วก็มีตอกโค้ดพัดพอพานด้านล่างทุกองค์นี้โค้ดตัวเดียวกันหมดนะครับ ด้านล่างจะมีโค้ดตัวนี้ทุกองค์นะครับเนื้อที่ตอกจะมีเฉพาะเนื้อเงินนะครับ นี่ครับเนื้อนวะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเนื้อนวะมีหรือเปล่านะครับวันนี้มีมาตัวอย่างมาให้ดูข้างล่างเขียนว่าไตรมาส64นะครับด้านบนเขียนว่าชนะจน ก็เป็นรูปแบบเหรียญ ครึ่งองค์นะครับเหรียญรูปไข่มาดูขนาดเหรียญก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับสำหรับใครที่ชอบท้าวเวสสุวรรณนะครับ ความยาวอยู่ที่ 3.7 ครับ ความกว้างอยู่ที่3เซนครับ รุ่นนี้นะครับความคมชัดก็ดูแล้วนี่คือความคมชัดนะครับ ด้านหน้าความคมชัดนี่ผ่านเลยนะครับ เป็นลงยาคุยพื้นนะครับลงยาขอบด้านหลังก็เป็นท้าวเวสสุวรรณมาดูพ่อท้าวเวสสุวรรณว่าชัดไหมนะครับ ก็ชัดโอเคต่อโค้ดนะครับ เป็นโค้ดที่ตอกนะครับไม่ใช่โค้ดเลเซอร์นะครับนี่คือเนื้อเงินนะครับต่อไปครับเป็นเนื้อปากก้าเนื้อปากก้าก็จะมีเนื้อปากก้าเงากับเนื้อปากก้าซาตินด้วยนะครับอันนี้เป็นเนื้อปากก้าเงาลงยาจีวรพื้นม่วงขอบเขียวนะครับลงยาคุยพื้นเช่นเดียวกันเนื้อปากก้าก็ต่อโค้ด แค่นี้นะครับต่อโค้ดเหมือนกันนะครับต่อไปเป็นเนื้อปากก้าซาติน รุ่นนี้จะมี masterpiece ลงยาหน้าหลังด้วยนะครับใครที่ได้ masterpiece ก็ สามารถบูชาได้นี่ก็เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินครับลงยาม่วงขอบม่วงแล้วก็ลงยาดำ ขอบแดงครับนี่คือเนื้อเงินนี่เนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับ นี่รุ่นนี้ใครชอบเหรียญท้าวเวสและเป็นด้านหน้าเป็นหลวงพ่อพัดก็สามารถเช่าหาบูชาได้เดี๋ยวเนื้อซาตินนี่จะทำให้ดูถึงความคมชัดของเหรียญนะครับนี่ชัดเลยนะ หลวงพ่อท้าวเวสก็ชัดนะครับนี่ครับ อักขระชัดเจนกระบองชัดนะครับ เครื่องทรงชัดนะครับนี่คือเนื้อปากกาซาตินเราจะมีรุ่นนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรเหมือนนวะเลย หรือเนื้อมหาชนวนครับนี่ครับลงยาจีวรพื้นแดงขอบน้ำเงิน โอ้โหเหรียญนี้ดุดันมากครับแต่ไม่มีตอกพอดีไม่ตอกดูครับ แต่สวยเหมือนนวะเลยนะแต่ผมดูเนี่ยเหมือนนวะเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับนี่เช่าหาบูชาได้ นะครับแล้วก็จะมีเนื้อทองทิพย์ซาตินนี่ครับทองทิพย์ซาตินลงยาจีวรพื้นม่วงขอบม่วงนะครับอุ้ยนี่ไง masterpiece ต้องบอกนี่ไง <laughs> พูดถึง masterpiece มาเลย masterpiece ก็ต่อโค้ดด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับแต่จะดูเห็นนี่ต่อโค้ดด้านล่างเหมือนกันนี่โค้ดอยู่เนี่ยครับ ต่อโค้ดต่อเลขด้านล่าง เนี่ยนะครับต่อโค้ดต่อเลขด้านล่างเหมือนกันนี่คือเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยา masterpiece นะครับนี่ เราจะมีเนื้อทองแดงทองแดงก็มี ทองแดงลงยาจีวรขอบดำแล้วก็ทองแดงซาตินต่อ9รอบนะครับนี่คือรุ่นชนะ จนไตรมาส64ครับและสุดท้ายที่ให้ดูก็จะเป็นเหรียญ 3K โอ้โห 3K เหมือนหน้ากากแต่ไม่ใช่นะครับเป็นงาน 3K นะครับ 3K พื้นนาคองค์เงินขอบทองนะครับนี่ด้านหลังก็เป็นสีทองนะครับ นี่นะครับสำหรับไตรมาสกล่องก็เป็นกล่องสีแดงอย่างเงี้ยนะครับไตรมาส64หลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้กับเหรียญ ชนะจนไตรมาส64ก็มีชนะจน2ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยนะครับมีพระราคาแบ่งปันใครอยากได้พระราคาแบ่งปันก็ติดต่อที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับอยากชมรุ่นไหนก็แจ้งมาขอให้ท่านเฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ